สวัสดีครับ พบกับผมเพชร sammypetchy นะครับผม และในวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยคลิปในวันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน CBR4 หรือชื่อจริง P90 ซึ่งเป็นอดีตปืน meta ที่โกงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของปืนสาย SMG โดยในปัจจุบันปืนนี้แทบจะไม่มีใครใช้เลย เนื่องจากการมาของปืนโกงอย่างเฟนเนตกับเซตของแต่งปืนเซิร์ฟจีนเข้ามาแทนที่ เอาล่ะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าใน meta ตอนนี้ตัวปืนจะสามารถเล่นได้ไหมก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาไปดูของแต่งปืนที่ผมจะเอาไปเล่นในคลิปนี้กันดีกว่า โอเค และนี่ก็คือเซตของแต่งปืน CBR4 ที่ผมจะเอาไปเล่นในคลิปนี้นะครับผม อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าของแต่งปืนเซตนี้ ผมจะเน้นเพิ่มระยะ damage ให้สุด คุมปืนง่ายขึ้น reload ไวขึ้น และเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง เอาล่ะ เรามาดูของแต่งกันดีกว่า ปากกระบอกปืนใส่เป็นตัวเก็บเสียง mono เพื่อที่จะได้เก็บเสียงและเพิ่มระยะ damage 10.0% ชิ้นต่อไปลำกล้องปืนให้ใส่เป็นตัว OWC Marksman มันจะได้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้น 8.0% ระยะ damage เพิ่มขึ้น 25.0% และลดแรงดีดทั้งแนวตั้งและแนวนอน 15.0% ชิ้นต่อไปพานท้ายให้ใส่เป็นตัว YKM Light Stock มันจะได้ความเร็วขึ้นที่ในขณะเล็งเพิ่มขึ้น 15.0% และความ delay เมื่อวิ่งยิงลดลง 15.0% ชิ้นต่อไป perk ให้ใส่เป็นตัว Sleight of Hand มันจะได้ reload ไวขึ้น 15.0% เนื่องจากว่าปืนนี้มัน reload ช้า ชิ้นสุดท้าย grip หลังให้ใส่เป็นตัว Granulated Grip Tape มันจะได้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้นอีก 11.6% โอเค และของแต่งปืน CBR4 หรือ P90 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก่อนที่จะไปดูgameplay ใน rank ก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละ1ไลค์กันด้วยนะ แต่ถ้าใครกดแล้วพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย โอเค ก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยโหมดที่ผมได้มาจะเป็นโหมด Hardpoint และด่านที่ผมได้มาจะเป็นด่าน Nuketown นะ ก็ตั้งแต่ที่ซ้อมมาเนี่ย โดยส่วนตัวผมเริ่มชอบไอ้ skin ปืนนี้แล้วล่ะ เพราะว่า skin นี้มันน่ารักดีอะโอเค เอาระเบิดนำไปก่อนเลย ทั้งหมด โอ้โห ไม่ทันฮะ เขาใช้ปืนลูกซองอะไรเนี่ย อ๋อ ลูกซอง Striker มันเป็นปืนลูกซองที่มือใหม่อะเล่นได้ แต่ว่ามันหายาก โอ้โห เดี๋ยวหลบก่อน โอ้โห อันนี้เล่นยิงยากจริง คือช่วงนี้แบบ ถ้าหากว่าเกมแหลกขออภัยด้วย เพราะว่าผมถ่ายไปเล่นไปนะ นี่ไง หลายรอบแล้วไอ้ตัวเนี้ย นี่ก็เหมือนกัน
กูผิดอะไรเนี่ย
โอ้โห ไม่ทันฮะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งมันยิงช่วยอยู่อะ โดยเฉพาะ BP50 เนี่ย คือถ้าเป็นปืนอื่นที่มันลั่นช้ากว่าปืนเนี่ย อันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเจอปืน BP50 นี่คือต้องหลบเลย เพราะว่ามันสู้ยาก โอ้โห เต็มๆ ดีนะไม่ตายอ่ะ โอ้โห มันพอดีเกิน แล้วมันขโมยปืนผมไปใช้ด้วยนะ รอบเนี้ย ไม่มานะ โอ้โห ไม่เอานะ โอเค อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มันเปิดกรอบเพชรด้วย ชัดเจนเลย แต่รอบนี้ผมสุ่มได้ทีมอะไรมาก็ไม่รู้นะ รอบนี้ เอาซะผมเล่นไม่ได้เลยโอเค ดักไว้ก่อน มีตัวหนึ่ง โอเค สวย ต่อให้ทีมเรากำลังจะแพ้หรือว่าจะชนะเนี่ย ต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดก่อน มา เมื่อกี้มันดักใช่ไหม โอเค เก็บไป2 แต่ว่าตัวหลังมันยังไม่เข้าน่ะ เหมือนเขารู้ดีอ่ะ โอ้โห วุ่นวาย วุ่นวายจัด เดี๋ยวก่อนนะ โอเค อย่างน้อยก็มีไอ้นี่ด้วย ไอ้ hunter อะ เก็บมาได้ อ้าว โอ้โห ข้างหลัง มีหน้าว่าทำไมมีคนมายึด ไอ้นี่ผิวเกิน คือ Striker เนี่ย ถ้าเจอคนที่มันเล่นช่ำๆอ่ะ อันนี้คือบอกเลยว่าน่ารำคาญสำหรับปืนนั้นนะ แต่ระยะไกลนี่สู้ยากนะเนี่ยเพราะว่า damage แม่งเบา จริงๆ damage เบามาก โอเคเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะยิงทะลุได้ไม่มีปัญหา โอเคเพื่อนสวย เดี๋ยวต้องพลิกเกมนี้ให้ได้ก่อนอ่ะ มา ต้องขว้างปาอะไรก่อนเอาให้หมด เมื่อกี้โดนนะ แต่ ศัตรูที่อยู่ตรงนู้นเนี่ย ไม่ไหวจริงๆเพราะว่า MG42 อะ ลั่นโคตรรัวแล้วมันสู้ปืนนี้แบบสบายอะ นี่แหละถึงเหตุผลว่าทำไมถึงมีคนที่มาเล่นปืน CBR4 น้อยน้อยลงอะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเป็นเมนจริงๆที่เจออะคือบอกเลยว่าหายากมาก จริงๆหายาก อย่าบอกนะว่าชั้น2อะ นั่นไงมันดัก โอ้โหไม่ทันฮะ คือเหมือนเขารู้อะ โอ้โหนึกว่าศัตรู แม่ตกใจฮะ
Our sentry gun has been destroyed.
แหมแกะลิงแกะลิงไม่ทัน แต่รอบเนี้ยตึงจริงรอบเนี้ย ไม่ทันนะเอาตัวอื่นก่อน โอเคสวย เดี๋ยวต้องอ้อมหลังบ้านนี่ ขึ้นชั้น2เซฟนะ ไม่ทัน เขาดักแบบ เป็นระบบเลยอะ โอเคเอาหน่อยแล้วกันมา โหไม่ทันระเบิด อย่างน้อยเพื่อนได้จุดนะ โอ้โหไม่ทัน เหมือนเขารู้จุดเรานะ โดนโดนโดน โอเคมีคนโดนระเบิดไป1คน โอ้โหไม่ทันฮะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอเคโอ้โหไม่ได้ฮะ คือผมไม่ชอบนุกทาก็ตรงเนี้ยเวลาไปอยู่ ตรงไหนก็แล้วแต่มักจะชอบอยู่ตรงที่ไกลๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ลูกซองแม่งแบบ เกิน ถ้าช้ำๆนี่คือแบบ มันเป็นอีกปืนหนึ่งที่น่ารำคาญเอามากๆอ่ะ โอ้โหไม่ได้ฮะ ช่วงเนี้ยถล่มทลาย ต่างคนต่างตึงต่างคนต่างไม่ยอมฮะ ต่างคนต่างไม่ยอมใครจริงๆรอบเนี้ย โอ้โอ แม่ ศัตรูมันสลับเกิดนะ โอ้มีคนมาสวย โอ้โห ไอแค่เอ้ยโอ้โห นึกว่าเพื่อน กำ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องเปลี่ยนจุดใหม่เพราะว่าเวลาจุดนั้นจะหมดแล้ว โอ้โหไม่ทัน เดี๋ยวนี้เจอแต่ปืนที่เป็นกรา 5756 นี่คือแบบไม่ไหวจริง โว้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  เดี๋ยวก่อนนะ มัวซัวมาก จริงๆมัวซัวจริง ดักก่อนดักก่อนดักก่อน โอ้โหยังอุตส่าห์จะยิงมาได้นะนี่ขนาดอยู่ใกล้ไอ้ barrier นะ โอ้โหไม่ทันฮะมันหยิบ Gatling มาเล่น มันหยิบ Gatling มาเล่น รอบนี้พลาดไม่ได้นะถ้าพลาดนิดเดียวนี่คือแพ้เลยนะบอกก่อน ต่างคนต่างไม่ยอมฮะ ต้องสกัด โอเคเอาหน่อยมา โอเค อย่างน้อยก็หลุดมาได้ อย่าบอกนะว่าสลับเกิดนะ สลับเกิดจริงๆด้วยมา โอ้โห มันหลังเข้าพอดีอ่ะ โอเคสวยงามฮะได้จุดมาแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ ยังพอมีส่วนร่วม ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับตาแรกในวันนี้ บอกเลยว่าตึงจริง ทั้งสองทีมอ่ะต่างคนต่างไม่ยอมใครนะ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันที่ตาต่อไปเลย โอเค ในรอบนี้ผมได้มาเป็นโหมด Frontline และด่านที่ผมได้มาจะเป็นด่าน Cache นะ ก็ ในรอบนี้ ศัตรูจะโหดหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าในตาแรกเจอศัตรูโหดตึงๆแล้วนะ แต่เราไม่รู้ว่ารอบนี้จะโหดแค่ไหน เหมือนจะเจอตัวนะ โอเค สวย นี่แหละ ระยะไกลนี่แบบ ถือว่าคุมได้ดีนะ เพราะว่าเราใส่พวกของแต่งที่มันจะช่วยทำให้เราคุมปืนได้ง่ายขึ้น แต่ข้อเสียก็คือ damage มันเบาอ่ะ ในระยะไกลอ่ะ ไม่อยู่นะตรงเนี้ย โอเค สวยงาม เขาใช้ M4 นะ อันนี้คือมันจะสู้ปืนผมยากนะสำหรับ M4 อะ แต่ขอแค่อย่างเดียวคือขอแบบ ไม่เจอ BP50 ก็พอแล้วอะ เพราะว่า BP50 น่ะ เวลาสู้กันตรงๆอะ คือปืนเนี้ยมันจะสู้ BP50 ไม่ได้ในเรื่องของอัตราการลั่นอะ เพราะว่ามันลั่นเร็วมาก โอเค สวยงาม เดี๋ยวแอบก่อน โอ้โห ไม่ทันฮะ เนี่ยคือ เขาเปิดก่อนนะ โอเค สวยงาม เฮ้ย แอบก่อน ดูเหมือนท่าไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวขอย้ายจุดก่อน เพราะว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่มาพากล โอ้โห ไม่ทันฮะ โอ้โห Marksman SKS ปืนนี้หายากนะ SKS เนี่ย
Almost complete. Keep it up.
เดี๋ยวขอเลี่ยงไปทางอื่นก่อน เพราะว่า ควันมันมองแบบ มันมองยากอะ เหมือนเจอนั่นไง โห มัวแต่หาอยู่นั่นแหละ แม่ จริงๆ โอ้โอ ไอตัวเนี้ยประมาทไม่ได้จริงนะ ไอคนเนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบ2เดี๋ยวต้องไปวัดกันอีกทีนึงอะ ไม่มานะ โอเค หัวหลุดไป ไม่โดนนะ เฮ้ย วิ่งผ่าน วิ่งผ่าน แหม วิ่งผ่านผมไปเฉยเฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ฮะ เนี่ย ต่อให้ผมใส่ตัว Flak Jacket น่ะ ถ้าหากว่าเราโดนปืนแมนโอวอลยิงแบบเกินจำนวนน่ะ นั่นแหละปัญหา โอเค สวยงาม เดี๋ยวรอให้ควันหมดก่อน
We've taken the lead.
โอ้โอ ไม่ทันแล้วฮะ เมื่อกี้มันดัก ถ้าที่จำได้นี่คือ ไอ้จุดดักเมื่อกี้มี2 แมนโอวอล1กับ PP19 ไบซัน แต่ถ้าพูดถึง BP19 ไบซันนี่หายากมากนะ โอเค ไม่มีนะ โอเค วิ่งผ่านไปเมื่อกี้ มาจัดเลย เนี่ยหลายรอบแล้วไอ้มาสแมน นี่ไง อีกตัวนึง สวย รอก่อน รอก่อน ต้องใจเย็นๆ นั่นไง หัวแตก เก็บไป2รวดเดียว จบ ดักไว้ก่อน ปาดักไว้ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ CBR4 บอกเลยว่าไม่ตึง แล้วก็จบเร็วด้วย สรุปก็คือ CBR4 ยังสามารถเล่นได้อยู่ ถึงแม้ว่าปืนนี้จะมีคนเล่นน้อยลงก็ตาม โดยสาเหตุหลักที่ทำให้คนเล่นปืน CBR4 น้อยลง นั่นก็เพราะว่าในช่วงนี้จะมีปืนหลายๆกระบอกที่มีภาษีดีกว่า CBR4 อย่างเช่น ปืนที่ลั่นเร็วๆอย่าง BP50 Fennec MG42 Switchblade QQ9 และปืนที่มี damage หนักๆ เช่น Oden และ DRH ซึ่งปืนพวกนี้ล้วนเป็นปืนที่ดีกว่า CBR4 แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบหายออกไปจาก meta เลยไม่ใช่นะ ก็คือเอาเป็นว่าปืน CBR4 ยังเป็นปืนที่ดีอยู่เหมือนเดิม แต่จะแตกต่างตรงที่ว่าปืนอื่นๆจะมีภาษีดีกว่าก็แค่นั้นเอง ส่วนในเรื่องของ patch หน้า ในเมื่อ CBR4 เป็นปืนที่ไม่ได้อยู่ใน meta มาหลายซีซั่นแล้ว คงหวังว่าปืนนี้จะได้รับ buff มาให้โหดขึ้นก็คงจะดีนะ จากข้อสรุปที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น แล้วคุณล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับปืน CBR4 ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ และก็เหมือนเดิม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ